สวัสดีป้าลุง พบกับช่องของน้องมิตรป้าลุง สบายดีเอฟซีเบิดสุผู้สุคน <coughs> มื้อนี้ลงมามุงหลังคาบ้านป้าลุง ใส่หลังคาบ้านใกล้สิสำเร็จแล้วป้าลุง นี่
โอ้ เหยียบนะ โอ้ย บ่ได้เบิ่งนะ ได้ละ
ใกล้สิสำเร็จแล้วป้าลุง หลังคาบ้าน นี่ ใส่หลังคาแล้ว แล้วก็ใส่แอ้มเลยป้าลุง ใส่ฝาเลย ที่ใส่หลังคาแล้ว แล้วก็ใส่ฝา ใส่ฝาเฮือนเลยป้าลุง แล้วก็ป้อนสังกะสีขึ้นให้เพิ่นหม่องใดนี่ป้าลุง ยังแผ่นหนึ่งสังกะสีกะ
ตอนแรกในลงหลุม
สังกะสีบ่ถึงบ่
ลงทางเหมือนกัน
จะแม่น จะแม่น
อ๋อ ลงแทก 10 เซนเดียวกันนี่ แทกผิดเลยแบบ
10 จังไหน
79 กับ 89 ก็ได้
เอาแหละ <laughs> แทกหลังคาผิดอีกแล้ว <laughs> บ่แม่นแนวแล้วตัวนี้ มันก็บ่ถึงแล้วทางน่ะ บ่าวตาขึ้นหลังคาเปลี่ยนพอได้นี่ป้าลุง บ่ถึงหลายบ่ ได้อยู่บ่ <laughs> แนวใดก็ต้องได้ว่าซั่น ช่างเพิ่นว่า พออ้อนดอกช่างก็ได้ ลุงเจ้าของป้าลุง มุงหลังคาบ้านก็ใกล้สิสำเร็จแล้วป้าลุง ยังอีกแผ่นหนึ่งทางนั้นบัดนี้ ยังอีกแผ่นหนึ่งทางนั้น
พอแต่แผ่นนี้ออกไป แผ่นในนี่ออกไป
ตอนน่ะใส่ขาว ใส่ขาวแล้ว แล้วก็ใส่สังกะสีป้าลุง
ดึงออกมาชุดพุ่น นั่น 88 เหลือมัน 10 เซนอยู่
สังกะสีสั้นโพดป้าลุง
โดนราคาแล้วลูกยอม
มาเบิ่งมุมนี้ป้าลุง เด้ หลังคา เบิ่งคือสิบ่แม่นสีเขียวป้าลุง เพราะมันต่อกับแสงแดดเด้ แท้มันก็เป็นสีเขียวป้าลุง สังกะสีสั้น สั้นน้อยหนึ่งเนี่ย สั้น 10 เซนเพิ่นว่า ทางนี้เป็นหลังบ้านป้าลุง ทางนี้ เฮ็ดทางหน้า ทางหน้าบ้านลงทางหนองสาป้าลุง ไปเบิ่งอีกมุมหนึ่งทางหนองสาป้าลุงบัดนี้ เด้ป้าลุง ทางหน้าบ้าน ปิ้นหน้าบ้านลงมาทางหนองสาป้าลุง เพราะว่าเฮาสิเฮ็ดผนักออกมาเด้ ทางหน้าบ้านเฮ็ดผนัก เฮ็ดผนักบ่อนเฮาแนมออกลงมาเห็นหนองสาเลยป้าลุง หนองสาบางด้านก็ มื้อนั้นมาปลูกหญ้ากับพ่อป้าลุง มื้อน่ะ ปลูกหญ้าหวานหั่นแหละ ใส่หญ้าโตในเฮือนหั่นเด้ป้าลุง เครื่องปลูกก็เริ่มมีหลายแน่แล้วป้าลุง มีหญ้า มีต้นไม้ มีข่า มีอันกอไผ่ มีต้นพร้าวหลายอย่างป้าลุง มื้อน่ะหาบหดเบิด เกือบฮอด 10 หาบป้าลุง หาบกระถาง กระถางสีทาเฮือนหั่นเด้ป้าลุง กระถางใหญ่ๆนะ กระถางสีใหญ่ทาเฮือนหั่นเด้ป้าลุง ต้นหมากลำไยตัวนี้ ป่งยอดใหม่ ใบมันหล่นแล้วมันป่งยอดใหม่ป้าลุงตัวนี้ ต้นหมากมี่ตัวนี้ กำลังงามเลย กอไผ่
ไม้ไผ่หวาน
กอไม้ไผ่หวาน ติดแล้ววะพ่อตัวนี้ ตัวน่ะติดแล้วตัวน่ะ ใบมันเขียวเลย มันติดเลย เด้ ติดแล้วป้าลุง กอตัวนี้ หมากนาวสองหมาก เด้ ก้อนไม้ไผ่หวานตัวนี้ ต้นม่วงตัวนี้ก็ป๊าดโต ตอนนั้นเป็นหมากเขาหล่นเบิดเลย บัดได้ไปแล้วป้าลุง หด อันหดเต็มที่เลยบัดนี้ อันนี้หาบหดป้าลุงเอ้ย ขนาดหาบหดก็ยังเพื่อสิแล้วกระถางนำแม่น้องอ้อนหั่นแหละป้าลุง น้องมิตรหาบหดสองกิ่ง แต่ว่าจักเพิ่นหิ้วหยัง หิ้วหยังน่ะ หมากสาลีบ่ หิ้วหมากสาลี เป็นแนวใด ได้บ่ ใส่ ถ้ามันได้ก็ใส่ ยังอีกแผ่นหนึ่งก็แล้วป้าลุง มุงหลังคา <coughs> ใกล้สิสำเร็จเลย ยังอีกแผ่นหนึ่งว่าซั่น ยังอีกแผ่นหนึ่งก็แล้ว ใส่หลังคานะป้าลุง แล้วก็สิมีตีเพดาน ตีเพดานด้านหนึ่ง ด้านตัวโมเดิร์นทางบ่าวตายืนหั่นเด้อป้าลุง อ๋อ ต่อ เหื่อย้อยเหื่อย่างเลยป้าลุง เมื่อยขนาด ใครแต่แดดอ่อนแล้วป้าลุง มันเด่น คันแดด คันยังแดดๆ นะ โอ้โธ่ บ่ไหวเลย มันฮ้อน ขนาดแดดอ่อนนี่ยังเหงื่อออกเลยป้าลุง นี่ บ่าวตาเป็นผู้จับ ให้ลุงเป็นผู้ อัน ซีน็อต คันน้องมิตรเว้าบ่ม่วนก็ขอโทษขออภัยเด้อป้าลุงเด้อ คันผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยป้าลุง ตำหนิติได้ป้าลุงเอ้ย เด้ ยังอีกแผ่นหนึ่งนะนี่ สังกะสี ใส่สังกะสีอีกแผ่นหนึ่งก็แล้ว แล้วก็สิตีเพดาน
78 กับ 88 เว้ย
<laughs> พักผ่อนก่อนป้าลุง ค่ำเลย ยังแผ่นหนึ่ง ยังบ่แล้วซ้ำ มื้ออื่นป้าลุง มื้ออื่นดำเนินการต่อ ทุ่งนาเฮากับป้าลุง นี่ ตะเว็นก็ตกดินแล้วบัดนี้ บ่เห็นเลย ตกดินแล้ว เด้ เฮือนเฮาก็เบิ่งฮอบๆ ป้าลุง บ่มีโดรน ถ้ามีโดรนเนี่ยปล่อยขึ้นเทิงพุ้นป้าลุง คันมีโดรน มันบ่มีโดรนป้าลุง นี่ประมาณนี้แหละป้าลุง เด้ ห้วย อย่าไปลงผิดข้างเด้ <laughs> ย่านมันลงอันฮอดคันไดแล้วบาดนี้ เปลี่ยนข้างแล้วไปลงผิดข้างนี่บ่ได้เด้นี่ ฮะ มุมนี้ก็นี่แหละป้าลุง โอ้ บรรยากาศยามแลงๆ อากาศดีขนาดป้าลุง อากาศพอดีเลยส่ำนี้ บ่แดด พอดีเลย เด้ ท่งนา มีแต่ท่งนาป้าลุง แถวนี้ ท่งนาอ้อมเลย ได้ป้าลุงมานี่ น้องมิตรก็ได้ขออำลาพาจากแล้วป้าลุง คลิปนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ป้าลุง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องมิตรป้าลุง พ้อกันคลิปหน้าป้าลุง สบายดี